สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการเซียนติเกิดมาคุยกับผมพิธีกรประจำรายการเซียนติจากเพนเตอร์ครับ วันนี้แขกรับเชิญของเราน่าสนใจมาก เพราะเขาคือหัวหน้าทีม The DollHouse สุดยอดทีมที่เหยียบย่ำคู่แข่ง แปดสิบสอง ทีมในรายการนี้ก้าวสู่ตำแหน่ง Champion of New World ผู้ที่คว้าเงินรางวัลไป หนึ่งแสน บาทพร้อมกับ Gaming Gear Steel Series ของเราไปครอง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขาดีกว่าครับ แนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยครับ
สวัสดีครับอ่าผมวัฒนชัยเตชะรวีสันเพชรครับ ชื่อในเกมชื่อ oSalado ครับ ผมเป็นหัวหน้า clan DollHouse หนึ่ง อ่าตำแหน่งที่ผมเล่น ถ้าใน DollHouse ผมเป็น support ganker ครับ catcher ถ้าเป็นทีมไทย ผมเป็นตำแหน่ง solo side lane ครับ
อืมเรามาดูชื่อเล่นของน้องดีกว่าครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ จะได้เรียกกันง่ายๆอ๋อก็ขออนุญาตเรียกน้องวุฒินะครับ
ชื่อ ครับ ผมชื่อวุฒิครับ ครับ
น้องวุฒิอ่าอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ทำงานหรือเรียนอยู่ครับ
อ่าผมอายุ ยี่สิบสี่ ครับ เพิ่งจบปริญญาตรีครับ
ก็เล่นฮอนวันละกี่ชั่วโมงครับ
ก็ถ้าเพิ่งเริ่มเล่นผมเล่นทั้งวันครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเล่นเฉพาะตอนช่วงตีหนึ่งถึงประมาณตีสี่ตีห้า
รู้สึกยังไงที่ได้แชมป์รายการสุดยอดแห่งปีอย่างฮอนทัวร์นาเมนต์ สองพันสิบเอ็ด ครับ
ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่าเราคุยเครียด เราก่อนแข่งเราวางแผนกันเยอะ คุยเครียด แล้วก็คุยเรื่องคู่ต่อสู้ว่าเขาจะเล่นอะไรจะแบนตัวไหนดีครับ ตั้งแต่ก่อนเล่นเกม
ก็พอหอมปากหอมคอกับการแนะนำตัวแล้วนะครับ มาต่อที่คำถามที่หลายๆคนอยากให้ถามกันมากที่สุดกันเลยดีกว่า จริงหรือเปล่าครับที่ในทีมไทยชุดนี้เนี่ยมีเพียงน้องวุฒิคนเดียวที่เป็นคนไทยอยู่ในทีม
จริงครับ ผมเป็น คนไทยคนเดียวใน DollHouse หนึ่ง
แล้วเป็นมายังไงครับทำไมถึงมารวมกันได้ ผู้เล่นที่เหลือเป็นใครมาจากไหน
แต่เดิมผมอยู่ Infinity ครับ ซึ่งเป็น clan ของสิงคโปร์ทั้ง clan แล้วมีผมเป็นคนไทยคนเดียวครับ ผมเล่นกับเขามาประมาณสองปี ได้รู้จักมักจีกันมานานครับอยากเห็นหน้า
ก็เรียกว่าเป็นเพื่อนๆที่อยู่ในวงการเคยเล่นด้วยกันแล้วมาก่อน
ครับ
แล้วทำไมวันนี้น้องวุฒิมาคนเดียวครับ เพื่อนๆไปไหนหมด
เพราะว่าเขากลับบ้านกันหมดแล้วครับอยู่สิงคโปร์กันหมด
สรุปแล้วทีมนี้เราจะได้เห็นอีกหรือเปล่าครับ หรือว่าจบเพียงทัวร์นาเมนต์นี้
อาจจะยากอยู่ครับเพราะว่ามีบางคนต้องไปเข้ากรมทหารเขาเลี่ยงไม่ได้ครับอายุเขาครบยี่สิบต้องเข้าทหารเลย
อ๋อ ก็คือเขาแตกต่างจากบ้านเราอายุครบก็คือ
ครับไม่มีรอดอไม่มีการโอนโอนไม่มี
ก็เรียกว่าเราจะไม่ได้เห็นทีมนี้ในทัวร์นาเมนต์
ครับ
ของไทยอีกแล้ว
อ่าอาจจะเป็นอินเตอร์ด้วยครับ
อ๋อ ก็น่านับว่าน่าเสียดายมากนะครับ กับการที่เราสูญเสียทีมใหญ่อย่างนี้ไป ทัวร์นาเมนต์นี้นี่เนื่องจากมีผู้เล่นต่างชาติเข้าร่วมอยู่ร่วมอยู่ในทีม The DollHouse
ครับ
ใครเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับ
อ่าผมจัดการเรื่องที่พักแล้วก็อาหารบางมื้อครับเขาจัดการเรื่องตั๋วเครื่องบินแล้วก็เขามาช้อปปิ้งเขาเอง
แล้วค่าเดินทางครับ
เอาเขาออกเองครับประมาณสองร้อยแปดสิบสิงคโปร์ดอลลาร์ครับ
มีสัญญาใจหรือเปล่าว่าเราจะออกให้เขาหรือว่ายังไง
ก็คุยกันก่อนแต่แรกเขาก็อยากมาเที่ยวเป็นหลักคืออยากมาเที่ยว
ในเมื่อมันมีปัญหาที่มากมายขนาดนี้รวมถึงค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะเยอะ ทำไมถึงต้องดิ้นรนดึงชาวต่างชาติมาอยู่ในทัวร์นาเมนต์ของเรา ทำไมไม่เลือกใช้เพื่อนๆ เพราะว่าได้ข่าวพี่ก็ได้ข่าวว่าก็ใน clan The DollHouse ก็มีผู้เล่นชาวไทยที่มีประสิทธิภาพอยู่เยอะพอสมควร ทำไมถึงไม่เลือกผู้เล่นเหล่านั้นครับ หรือว่ามันกากเกินไป หรือว่ามันมันไม่มีประโยชน์ทำไมไม่ใช้มัน น้องวุฒิคิดว่ายังไงครับ
ทุกคนมีความเก่งส่วนตัวทุกคนครับแต่ว่าเรารวมกันห้าคนสไตล์การเล่นมันจะไม่เหมือนกันอ่าซึ่งตอนแรกผมรวมกับ DollHouse สองแล้วก็ผมยังขาดผู้เล่นอีกคนหนึ่งหรือสองคนซึ่งเอามาโซโล่เลนกลางครับผมก็เลยถาม clan ของผมที่เป็นสิงคโปร์มีวีซ่าเขาบอกว่าเขาจะเอาทีมเขาลงได้ไหมผมก็ลองถามทีมงานดูครับก็บอกโอเคผมก็เลยแยกตัวออกมาเอามารวมเป็น DollHouse หนึ่งกับ DollHouse สอง
เท่าที่พี่เห็นเนี่ย DollHouse สองเป็นคนไทยทั้งทีม
ครับใช่
ไม่มีอาการเคืองกันบ้างเหรอครับทำไมเราไม่รวมกับเขาทำไมถึงทิ้งเพื่อนทำไมถึงเอาคิดว่าเอา best player ต่างชาติมาลงแข่ง มันจะทำผลงานได้ดีกว่า ตรงนี้ได้คุยกับ The DollHouse สองบ้างหรือเปล่าครับ
ครับคุยตลอดครับเพอผมเล่นกับเขามาบ่อยเล่นตลอดเราพยายามเปลี่ยนสไตล์การเล่นจากแบบไทยกลายเป็นแบบต่างชาติซึ่งเล่นไม่เหมือนกับที่เราเล่นครับแต่ผมไม่ได้ว่าทีมไทยเล่นไม่ดีครับคือเขาเล่น solo lane แข็งกว่าเลนแข็งกว่า DollHouse หนึ่งนะครับแต่ว่าตอนตอนดันตอนดัน creep ตอนเอาจะไม่เหมือนกันครับจะเริ่มต่างกันนิดหน่อยเลยต้อง train กันหน่อยครับ
ก็คือน้องวุฒิเห็นว่าประสิทธิภาพทีมไทยตอนนี้ยังไม่พร้อมหรือว่ายังขาดประสบการณ์หรือว่ายังไง พี่อยากถามความคิดเห็นตรงนี้หน่อยครับ
ทุกทีมพร้อมหมดครับ อยู่ที่จังหวะและเวลา
กับคำวิจารณ์ที่มากที่สุดในชั่วโมงนี้นะครับ การดึงชาวต่างชาติมาล่ารางวัลแบบนี้ ไม่คิดว่าเป็นการตัดโอกาสคนในประเทศไม่กลัวชาวบ้านเขาว่า เอ้ย เราขายชาติหรือเปล่า หรือว่าน้องวุฒิไม่แคร์ หรือว่าอยากดัง
ก็ไม่อยากครับ ถ้าคุณไม่เจอผมคุณก็ต้องเจอ เอ็ม ยู เอฟ ซี อยู่ดีครับ เพราะว่าเขาก็มาเหมือนกัน
ภูมิใจไหมครับ กับแชมป์ที่ได้ครั้งนี้พูดเต็มปากไหมว่าเราเป็นแชมป์ของประเทศไทย
อ่าไม่เต็มครับ ผมยกย่องให้ทีมไทยดีกว่าครับ แต่ว่าณที่นี้ผมต้องขอโทษด้วยครับ ที่อาจจะทำให้บางคนหรือว่าทุกคนที่ไม่พอใจครับ ในการมาครั้งนี้ครับ แต่ว่ามันอยู่ในกฎกติกา ผมก็เคารพกฎกติกา
อยากถามความคิดเห็นส่วนตัวครับสำหรับน้องวุฒิในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมานี้นี่ ทีมไหนเข้าตาเป็นพิเศษ และคิดว่าต่อไปเนี่ยเขาเป็นทีมที่น่ากลัว
ทุกทีมที่เข้า สิบหก ทีมน่ากลัวหมดครับ เขามีจังหวะของเขาเองทุกทีม ไม่เหมือนกันเลย ซึ่งบังเอิญโชคดีผมได้เตรียมตัวเคยเล่น และพอรู้จังหวะก็เลยจับทางเขาถูกครับ
ให้น้องวุฒิเนี่ยฝากอะไรนิดหน่อยกับแฟนๆชาวฮอนหรือว่าทีมในทัวร์นาเมนต์ดังๆเนี่ยมีอะไรฝากถึงเขาหน่อยไหมครับ เพราะว่าเราก็เคลียร์ย่ำยี่ความฝันขยี้หัวใจเขาไปจนถึงขนาดนี้แล้วก็พูดกับเขาหน่อยละกัน มีอะไรจะฝากถึงพวกเขามั่ง
พวกคุณเก่งกันทุกคนครับ ซึ่งทัวร์หน้าเราอาจจะเจอกันอีก เดี๋ยวผมไปอยู่ทีมไทยไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดมีโอกาส
ก็ทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปนี้ The DollHouse จะออกมาในรูปแบบไหนครับ
ก็คงเป็นแบบไม่ต่างจากเดิมมากนักครับ อาจจะเปลี่ยนผู้เล่นแต่สไตล์ หรือว่าอะไรก็พยายามปรับแปลงเปลี่ยนปรับปรุงไปเรื่อยครับ ให้มันเหมาะกับเกมเกมนั้น เพราะ
พร้อมหรือยังครับกับ The DollHouse ที่เป็นผู้เล่นชาวไทยทั้งทีม
ครับ ผมคิดว่าพร้อม
ก็นับว่าน้องวุฒิให้สัญญากับพวกเราแล้วนะครับว่าทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปนี้ The DollHouse ที่มีรูปแบบเป็นชาวไทยทั้งทีมนี้เกิดขึ้นแน่นอน ตรงนี้ให้สัญญากับพวกเราแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ตัวที่เป็นไทยผมจะเอาไทยทีมลงทั้งหมด ถ้ามีโอกาส
เข้าเรื่องทัวร์นาเมนต์กันเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดรับสมัครทัวร์นาเมนต์ใหญ่อยู่ก็คือ จี เอช ซี หรือ Garena Horn Championship Season วัน อยู่ ทางด้านน้องวุฒิหรือว่าหัวหน้าทีม The Doll เนี่ย มีความเตรียมพร้อมไงกับรายการนี้บ้างครับ
ก็พยายามรวบรวมผู้เล่นจากเดอะดอ เดอะเฮาส์สอง แล้วก็อาจจะเรียกคนมาเพิ่มหรือว่ายังไงครับ
ก็แสดงว่า อ่า รายการนี้วูดจะนำทีมของ The DollHouse สอง
ถูกครับ
ก็แสดงว่าต้องมีหนึ่งคนโดนถอดออก จาก The DollHouse สอง
หรือมากกว่าหนึ่ง
หรือมากกว่าหนึ่งตามที่เราเห็นว่าอะไรที่ทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นเราก็จะทำ
แล้วแต่ ครับ
ถูกใช่ไหมครับ
ครับ
อืมไม่คิดถึงจิตใจคนที่ถอดออกมานะ
อย่างแรกต้องให้เขาเข้าใจก่อน
เรียกว่า
ว่า อ่า เพราะว่าเราไม่ได้เล่นคนเดียวครับเราเล่นกันห้าคน ผมอาจจะดีไม่พอหรือยังไงครับก็ต้องมาเทสดูอีกทีครับทุกคนเท่ากันหมด
สมมุตินะครับสมมุติว่า The DollHouse ภายใต้ภายใต้การนำของน้องวูดเนี่ยประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่รายการ Garena Horn Championship ใน หก ประเทศ สิบสอง ทีมทั้งหมดเนี่ย น้องวูดคิดว่ากลัวทีมไหนมากสุดครับ
ผมกลัวทีมเพื่อนผมมากที่สุดครับ Immunity
แล้ว ดี เอส เค บี อะครับ ดี เอส เค บี ที่เรียกว่าตอนนี้ ในวงการฮอร์นเนี่ยแข็งแกร่งที่สุด ทางเราไม่กลัวเลยเหรอ
ก็ ถ้ากลัวก็อย่าลงดีกว่าครับ เพราะว่าเราก็ต้องสู้กับเขาอยู่ดี แต่ซึ่งถ้าผม ที่พูดคือกลัว Immunity เพราะว่าเขารู้จักผมรู้จักแนวการเล่นรู้จัก มากกว่าทีมอื่น
มั่นใจไหมครับว่าจะได้เป็นตัวแทน
ผมก็ต้องดูจากทุกอย่างนะ ยังมั่นใจไม่ได้ แต่ก็ผมก็ไม่ขาดความเชื่อมั่นเหมือนกัน ก็ต้องดู
ไหนๆก็ไหนๆละ ฝากถึงเพื่อนๆทีมชาวไทยสักหน่อยละกันท้าทายเขาสักหน่อย ที่ไหนๆเราก็เป็นดีกรีแชมป์เก่าทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ไหนลองอ่าฝากบอกทีมที่ต้องเจอกัน ในรอบ qualify ในประเทศหน่อยครับ
ทุกทีมในเมืองไทยครับ ช่วยกัน ต่อสู้พวกมันอีกห้าประเทศครับเราทำได้อยู่แล้ว ถ้าเราพยายามครับ อีก หกประเทศ อีกห้าประเทศเราต้องเอาเขาอยู่ให้ได้ครับ
สำหรับผมต้องขอบคุณแขกรับเชิญในวันนี้ด้วยครับ น้องวูด The DollHouse ครับ
ขอบคุณครับ
ก็นับว่ารายการเราก็เป็นธรรมเนียมของวงการฮอนไปแล้วนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณเจ๋งคุณแน่ได้เป็นแชมป์ในประเทศไทย อย่าคิดว่าคุณจะรอดพบกันกับผม ในรายการเซียนติเกิดมาคุย แน่นอนครับ